อ้าว นี่ลั่นก็บ่ได้ไปทำงาน บ่ได้ปั้นข้าวก็มา ส่งเงินพุ่น คุมหมากข้าวโพดซอยพี่น้อง ซอยดีแทคนำ
บ่แม่นจกบ่
โอ้ เสียม จกยันเห็ดเป็น เสียมมันสิง่ายกว่า นั่งขุดเอา
ฟ้าวก่อน
คนละเลียโลดฮิรัน เห็นมันโลด ขุดลงเลิกๆ แน่เด้อฮิรัน ขุดลงที่เลิกๆ แน่ เออ
ใส่แน่หมวกนะ
ยังบ่ทันได้ใส่เฮ้ย
ตอนนั้นสิใส่ เดี๋ยวมันแดดแล้วนี่
ตอนใส่เนี่ย
แวะมาเสื่อมแน่แวะ โทรศัพท์กูยังอันนี้อยู่
ของกูแบะนี่เบิดซ้ำเมื่อกี้นี่ ติ้ง
เดี๋ยวจังเสื่อม
กูยังลงเน็ตอยู่ ยังลงคลิป ถ่ายไว้เด้อ ให้เวลา 5 นาทีเท่านั้นได้
ของปลาลุงมาซอย
นี่ก็
คุ้มยังคือขุดนั่นนี่
หมากข้าวโพด
เอ้ย หาใจบ่ออก
ปลาลุง เฮ็ดคุ้มหมากหมูซอยเด้อ หมากข้าวโพดซอยเด้อ
แล้ว
ผสมซะบ่
ฮะ
นี่ ผสมฝุ่น
ขุดลงไหนเด้อ
อีร้อยใช้เสียมจ้ะนะ
โอ้ ขุดขี้คร้านดอก ขุดขุมนั่นนี่นะ
ได้ความหนักกัน เท้าผู้ผสม เท้าผู้ผสมฝุ่น รับเอาเอง
ลงเห็นลงมา
ว้า คือแดดแท้ ไม่ใช่เขาบดซะก่อนฝุ่น มันจังมาซับ มันจังบ่ละ ทุบใส่กระสอบแล้วก็ตายเลย เดี๋ยวจะมายายลง
เด้อ กินเลย
ตีเขากับขี้ดิน
กูน้ำอยู่ในตุกนะ มาหาใส่ ขุดจึบจึบจึบลงนั่น เออ บ่ให้มุ่นก็ได้ บ่มุ่นบ่เท่าใดก็ได้
โอ้ย ฮ้อนแดด
พี่น้อง โอ้ สิโซ่ย้อนอันนี้แหละ โซ่ย้อนอันด้ามจกนี่แหละ แค่นั้นเอง ก็ฝุ่นนะ มาต้มนี่ลัน ลัน จะมาต้มนี่แม่
เอากันมาต้มชูไป
ไปกูมีอยู่ 10กูมีอยู่5 บาท
โอ้ยน้ำแข็งก็บ่ได้แว่
กูมีอยู่5 บาทเดี๋ยวนี้5 บาทกับ4,000กีบ
น้ำแข็งก็บ่ได้
มี5 บาท4,000กีบอะไรเนี่ย
มากกว่าเงินก็บ่ได้เนาะพี่ลัน
พอจะเสียจากนาที
สองคนก็หา
เห็นหมดเยอะ
อืม
เขาลดโอ้ให้เลยสองคน
ก็หาสิส่วนก็30อ้าวไอ้วันมันเด้
ว้าวนะว่าบุกินนะ
เออขึ้นไปตะกอนที่ชอบบอกจะทงสูงมันเกิดมีราคา
ชุดหนึ่งเฮ้ย
พอต้องคักลาย
โอ้ยถือเลขผีฮะเนี่ย ถือเลขป๊อก8ป๊อก9วันที่
เย็บสิ
ออกที่สอง
เอาสองวลัน สามสี่ก้นห้าในชุดหนึ่งวะ
แล้วเราโทรศัพท์คนนะ
โทรศัพท์ไอ้ผลยังใส่ที่
โอ้ย
กูบ่ได้
เฮ้ยจุกคอยได้หันเด้ ไป แล้วคอยไว้นั่นนี่ เสร็จแล้ว บ่เห็นน้ำได้ เอ้าเขาเอาไปแล้วบ่เขาหลักเอาเลยได้ ลูกว่าจกไว้จะไปคุดน่ะ ลุกล้าวเหรอวะ บ่นะ
ยกแอลพุทธ
คือซีหอนหอน
ยังมาถ่ายคลิปจังหวะ
ยกไอ้พุทธเถอะยกไอ้วันอยู่สวน นี่เอาในเฮ้ยเนี่ย ยังในหัว เอาเอาเอื้อนเอาไปพูดน้ำพักว่า
อันนี้มันอันนั่นโพดจกขึ้น แล้ว เจ้าจึงมีแต่เมื่อย ถึงไหน จกมันหนัก มันหนักไว้มันหนักลายมันก็บ่ไหวเลยเนาะ ย้อนก็บ่แห้งเลย ตัดออกก็ตัดดูบ่นี่ จกขาเจ้าของเด้
สองคนยังบ่สุดอยู่ เฮาคนเดียวสิสุดแหละฮิลัน 2 4 6 8โอ้ยยัง10 คุ้ม
2 4 6 7น่ะ 7 คุ้ม
ครับตืบตืบตืบลงไปว่าแต่มันเลิกไปก็เอาหญ้าเลย นี่สิเอามันมุนเลยปุ้ย
มันมุ่นหรือว่ามันจะกินผัก ซักเก็บอ้อมแล้วก็พ่อบอก
ไม่ได้ซักมันหมุนเหนื่อยเนาะว่ะ
เอาว่าซัก
ซักเลิกไม่ได้ จุดมักเสียมของที่นั่น
แต่หดซองบ่นั่นน่ะ เขาเกาะปุ้ยสุพ่อจังบ่พอสักเทื่อ
มันจะงามเนาะ
มันงามอยู่แล้วบักโมบักอันนี้นะใส่พุ่นใส่พูคือเก่าเนาะ อย่าญาติมันบ่งาม ใส่กรอบเดียวน่ะก็พอแห้งแล้ว
แต่วัน พอแล้วมาโลด
นี่มันจะพูดเมียนเวิร์ดที่มันจะลบใส่หมูมัน พูดมันไม่
ก็อยากกินน้ำแต่ย่างมาเด้อ
บักโมข่อยยังบ่ใส่ปานนี้ เจ้าใส่หลายโพด
โอ้ยเจ็ดโหลดเนี่ย
โอ้ บ่ไหวนำได้ข่อยไปใส่หลายปานนี้มันบ่ไหวพุ่น
วงการแฟน
มันโคฝุ่นมันก็บ่งามแต่ว่า
การพระเจ้าอยู่หัว
ปุ๋ยเฮายังสิใส่อยู่บ่ยังสิบ่งาม
เอาได้ลานเลยตั้งใจเลย
เจ้าใส่แต่ฝุ่นบ่ใส่ปุ๋ยยังเฮิงสิได้กิน
แข่งเข้าไป ตักลีดอนก้อย
ใส่กรอบเดียวกรอบเดียวนั่น
ได้ เขาแล้วพอขึ้นได้หอดได้
หมดเลย
กินความหอนอยู่หอนได้หากมันหอดตาแก่ที่มันสิตายห่า
เจ้าบ่ได้ใส่เทื่อเดียวเด้ฝุ่น
กินความหอนมันแซ่บอยู่ดอก
แล้วยังสิได้ปกอยู่เด้น่ะ หมอน่ะให้เอาปุ๋ยกากระต่ายมาใส่บักโม มันก็ยอง เพราะหมอในหาในคง ปุ๋ยกากระต่ายแล้วเธอว่า
แม่พวกเธอแล้วจึงเล็ก
มันแห้งแล้วดูสิ ทีเดียวเลยโอ้
แม่พวกเธอแล้วค่ะ
กระต่ายสอบนั่น
ก็ร้อย
ช่วย รัดเปิดเพลงดูโทรศัพท์มึงน่ะ
ถ่ายคลิปจังวะ
นั่นแหละ
ต้องมาถ่ายคลิปแล้ว ช่างเลย
เธอว่า ลมสิมาแฮงแล้วซั่น
ลงไปอีก
เดือนหน้านี่แล้ว
เอาลงแล้วลงลงลงวะ
ข้าวเฮ็ดเลยเถอะ
เออ ต้องทนให้คักแล้วจะบ่ได้โทษ เนาะนี่ลาน
พูดไทยเลยนะ
เอาไปลงพอแล้วลงไปยังหอไทยเลย
พูดเลยเด้มา
แตงแล้วผม
เนาะ คันช็อตสิไปทางน่ะบ่
อ้าวก็เร่งลงมาแต่ผู้หัว รถพักเจ้าผู้ ว่า
ควรไปขุดรถ
จะสิเร่งให้สิเร่งนึกรถพัก
นี่ไปขุดได้นี่
บุตรนางเจ้าคนนั่นน่ะ
สิลงไปขุดได้ไสกันน่ะ
หัวซับคุณนี่แหละ
ซับได้ให้เขาซับ แต่เขาแล้วเขาขึ้นป่าเด้
ไม่ขึ้นบ่ได้แล้ว เขาเฮ็ดน้ำเขาต้องเฮ็ดน้ำเฮาแล้ว
เป็นลูกเตี้ยมาแต่สวรรค์
โอ้ยลุงเตี้ยมาแต่สวรรค์กระโดดบ่แล้ว
โอ้ลุงเตี้ยขึ้น
ตีเอาก็ให้ลุงเตี้ยไปตีโลดแหละ
รถขี่รถใหญ่บ่ไปนะ
มันเป็นหยังอีกบัดนี้
คือเก่าแล้ว
ได้กรอบเดียวแล้ว
เกียร์คือเก่า
ช่างหัวควายแท้เห็ดนะ เออสิมาบ่
พี่น้องกำลังเริ่มขมุกขมุยเนาะ เข้าสู่เวียก
ใครอยู่ดอกเนาะ
เรามาลั่นเรามาลั่น
เน็บอันนี้เน็บแล้วพี่น้อง
ขี้ข้านเฮ็ด
เน็บในแล้วตัวนี้ 160ไทยนี่นะ ให้ลุ่มนะ180ในมะกะโพดเนาะในมักโมนะเขาก็ได้1,100พี่น้อง ขุดหลุม ขุดคุ้มได้1,100แล้ว เสีย1,500 หากมาเฮ็ดอันนี้ให้พวกผู้หญิงซะก่อนครับ พอได้กะในอันมะขะโพดป่า แล้วก็สิมาอันขุดหลุมหมักแตงบัด คุ้มหมักแตงเสียขึ้นมาเทิงๆพี่น้อง แล้วก็ยังคุ้มหมักทั่วอีก สวนนั่นนี่ สวนผักครัวนี่ผักครัวเรือน ก็ออกเบิดเลย ผักบัวผักหอมป้อมผักกาดพี่น้อง คลิปภาพไปเพียงส่ำนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่อดีแทคเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี